ตัวที่ชื่อถือเลยทุกคนเลย อืม โอ้ตอนนั้นกระทือพูดนะ โอ้ มาเลยทุกคน นี่ชาวนาดอนก็ทุกคนเลย ปากอะได้ห้าโตหรือในผัดไปชีพตัวหนึ่ง พี่เลอนอกกินเตยหอมมาเนาะ ฮะทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีอีกท่านที่ตามรับชมวันนี้ก็ยามเช้าทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นแต่นอนแล้วก็นั่งพิงไฟนะ พิงไฟอุ่นจะได้ยังออกไปทุกคนเลยว่าจะออกไปหาเราละเสานะ ทีมงานก็แยกย้ายได้ไปแล้ว ตอนนี้ก็ออกมาหดด้านชาติเลยทุกคน ว่าจะพาเด็กไปหาการลง เข้มเลยด่านเนี่ย ในพาไปชีวิตไปเข้มนะ คอยจะได้เลาะไปข้างนี้นะ อืมกลิ่นหอมหมูดิ น่าจะไหมหมูออกมาดูแถวด่านนี่ ตอนนี้ก็ออกมาฮอดด่านชาติเลยทุกคน เดี๋ยวจะได้เลาะไปต่ออีกนะ เลาะไปตามในด่านนี่ทุกคนเลย บางทีพอหมูกินมากระเต้ได้ ปึงห้อยมันออกมาทดแถวด่านนี่นะ ห้อยหมู หมูใหญ่ได้จะลายได้ ได้รับสามโซ่ เสียโลเกียวแถวด่านนี่แหละเปลี่ยนแถวด่านนี่ ว่าห้อยหมูเมื่อวานนี้ตัวใหญ่เลยทุกคนเลย น่าจะช้ำแจงหรือว่าเต่าเล่งมันออกมาดูแถวด่าน ตอนนี้ก็ ออกมาหอดด่านป้อลมแห้งเลยทุกคนเลย หนาวพร้อมออกมาหอดพี่นะ เดี๋ยวจะได้เลาะหา เลาะบงหมูกินมากระแตก็ เพราะว่ากินนี้ได้ยินเสียง มันดัง เสียงมันกินมากระแตนะตุบ ตุบ มิดแล้วตอนนี้นะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละหมูนะ เสียงบักดักนะคนเลย ตอนนี้ก็ยามเช้าทุกคน ตะเวนก็เริ่มขึ้นแล้ว โอ้ แต่ผ่านไปชิวก็เฮแล้วน่าจะขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าจะน้อยค่อยกะที่ได้ไปหาเลาะต่ออีก ไปหาเลาะละเสานะ ทุกคนเลย นั่งพิงไพ่นะ ต่างไพ่พิงเมื่อยไปละหนาวแห้งเลยนะทุกคนเลยคือนอดดานนะ ลมแห้งก็เลยดังไพ่พิงก่อน เดี๋ยวจะช่วยจะได้ออกไปหาเลาะละเช้าต่ออีก เพราะว่าที่ได้เฮาดงนี่นะ เพราะว่าใกล้หลายทุกคนในดงนี่นะ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วทุกคนตะเวนก็เริ่มขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้จะได้เลาะไปหาเขาก่อนพี่น้อง บางทีอาจจะพอใกล้นะยามเช้านี่ พอจะได้หาทางไปนี่ลัดจะดงได้ ตะเวนกำลังขึ้น ว่าออกมาหาเลาะบงหมูก็โอ้ยหนาวแห้งดิทุกคนเลยออกมาด่านนะ ก็เลย นั่งผิงไผ่ก่อนสักหน่อยก็ตอนนี้ก็ถือว่าจะได้ออกไปหาเลาะลัดเสาก่อนมันนี้นะ พอดีใกล้ลงมาตะคอนนะยามเช้านี่ น่าจะดูกินเมื่อคืนนี้ทุกคนเลย นี่นะ ไม่ไหม้ไม่กินแถวนี้นะ หมูได้กินนี่ น่าจะเฮาดงแถวนี้แหละ เดี๋ยวได้เบนหาก่อนทุกคนเลย สลายมันไปกินมักแตอยู่ด่านนะ ใหญ่ด่านนั่น ตอนนี้ก็จะได้ไปตามทางนี่แหละทุกคนเลย โละไปตามทางนี่ก็ชลัดไปตามเลยด่านนี่ บางทีพอไก่พอ หมู มีหอยเกิบคนไปก่อนเลย นั่นจะเป็นหอยเกิบในพานประชิวคนไปนี่ แม่นแล้วทุกคน พานประชิวไปนี่ จะกดจะเราแต่เกิดปุ่น ตอนนี้เลาะมาทุกคน น่าจะหมูได้กินนี่ แม่นะหนักหอยมันนี่ อ๋อมากินมากระแต มากระแตเป็นหนามนี่ทุกคน แต่ว่ามากินดุดกินแถวนี้ น่าจะเมื่อคืนนี่เบิ้งนะ เดี๋ยวจะได้เลาะห้องนี่ขึ้นก็ สลายมันหากินเลาะโหย เลาะบุ้งนี่นะ บุ้งตามห้องนี่แหละทุกคนเลย แกป่าก็สักหลายเลย พอมากันนี้ได้ยินเสียงไก่ป่าห้องเชิงนี้เลย โอ้โหก็ก็ก็ดู บางทีอาจจะอยู่แถวนี้ไกลนะ เสียงไก่ป่าเลย ตอนนี้ก็เลาะเล็บไปตามแคม เลดานนี่ทุกคนเลย เพราะว่าเล็บแคมดานเลย ไก่เห็นแต่บ่อนนอน แต่ว่าบ่อนมันนอนแต่หึงเลย นอนเก้าเลยทุกคนเลย แต่ไม่ได้ไปจะนอน ไก่ป่า ตอนนี้ก็โลออกเป็นเลยทุกคน แถวนี้มีกกบกกบมากระแตกระลาย เป็นแต่มีหมูมาลง เป็นแต่มีหมูมาหาดุดอะไรนะ ไก่ก็เป็นแต่มีนะแถวเลยดาน ตะเวนกำลังขึ้น ตอนนี้เลาะมานะหอย หอยเนื้อนี่ หาไปเลยทุกคนเลย หอยเลนนี่ เลนแล้วบัดนี้นะ เลนลูก น่าจะเป็นพานนะ เพราะหอยมีเออเปลือ ได้ที่ไหนด้านหน้าก็ทุกคนเลย หอยเลนนะ เพราะว่ามันอยู่นี่เถิงนะเนอนะ โอ้เลนแล้วโอ้ ตอนนี้ก็ใช้เลาะมือก็ทุกคนเลย ว่าสิไปเลาะเลาะไปเชื่อมองพุ่นแหละ เพราะว่าเมื่อวานนี้ขับแล้วเราไปเชื่อมองเมื่อวานนี้นะ ไปเชื่อคนละด่างคนละตอนกับในผ่านไปชิวเพิ่น มาบอนไก่ป่าสะหลายเลยนะแถวนี้ สิได้เลาะมือเลย ใช่เลาะไปหายิงไก่แล้วก็จะได้ไปหายาม มองแล้วก็เลาะมือเลยได้ มันนี่ก็น่าจะมีหมานี่แหละทุกคนเลย จักเช็คไปแล้วได้จังเลย หมูรุดนะ แถวเข้มดานนี่นะ อืมต่อ แต่ว่ามันรุดตะหึงนะทุกคนนะ อ่าตัวหมูรุดเมื่อคืนนี้ทุกคน มันรุดแถวนี่นะแคมดานนี่ อ๋อตัว ขนาดเลยเมื่อคืนนี้รถมันรุดนี่ กลายนี่มันรุดนะ แต่อยู่แถวนี้ก็ อ๋อตัวอย่าหายบีเลาะมาทางนี้เด้ทุกคนเลย เพราะว่าค่อยบีได้เลาะเบิ่ง ทางนี้มันกินนะ กินจับแจงนี่ หอยเนื้อนะ อ๋อหมุนอยู่ทุกคนในแถวนี้ ทางมุงทักพาดเลย หอยมันนะ ฉลายมันความมาดงตัวนี้หลาย ยางโละนี่เลย ตัวนี้หมูเลยตัวนี้ หอยหมู พร้อมลงรถนี่ทุกคนเลยเมื่อคืนนี้ อืม คอยไปเยอะมากตรงนี้ ทุกคน จอดเลย เดี๋ยวจะได้โละโหยนี่ เบิ่งหอยเนื้อนะ หอยหินหรือว่าหอยหมู ถ้าพอพังนะ ได้ยินเสียงไก่ป่าหันจากนี้แหละทุกคนเลย หันแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ ตอนนี้ก็เลาะมาไกลเติบทุกคน ได้ยินเสียงไก่ป่าหันแล้วก็มิดเลย แอวแล้วก็มิดทุกคนเลย น่าจะแบบมันเห็นคนและตามเบิ่งนะ เพราะว่าหันประมาณสองสามบาทนี่แหละไก่ป่านะ คอยพังนะเชิงนี้ข้างนี้เสียไก่ เดี๋ยวจะได้เลาะไปยามมองก่อนมันนี่ ตอนนี้ก็เลาะมาไกลเติบแล้วนะ สีไก่นะหันอยู่ดงนี่แหละทุกคนเลย แต่ว่าสีมันมิดแล้ว หรือว่ามีคนจอบ หันเก๊กเก๊กอยู่ บางทีก็อยู่แถวนี้ไก่นะ พอเห็นมันสะแถวทาง จักฉี่ผมโวกโวก โอ้ อยู่ปลายโห้ยทุกคนเลย เพราะว่าแถวนี้เคยมานอนอยู่ มานอนกับในพานตะชีแต่หึงพู้นแหละ ตอนนี้ก็เลาะมาทุกคน พอไก่ผู้ได้ ถือว่าจัดไปแล้วบาทหนึ่ง จะถือจะไปถือเลยทุกคนเลย เพราะว่าเห็นมันบินไป เดี๋ยวจะเลาะไปต่อก่อน เลาะไปเบิ่งก่อนนะ ว่ามันจะขึ้นมาสะแถวนี้ได้ไกลนะ ค่อย ตัดไปอยู่พี่เลยทุกคน โมโหว่าจะได้หรือบ่ได้เพราะว่าเห็นมันบินไปแล้ว ไก่นะ บินกับแบบอยู่ตกอยู่ตายเยอะเพียงนี้แหละ เห็นผอมไปมากพระนามพอดีที่ทุกคนเลย น่าจะแถวนี้แหละ หาเลาะเบิ่ง บ่อนจัดไปกินนี่ทุกคนเลย เพราะว่าเห็น แดงๆแถวนี้แหละไก่อยู่นะ น่าจะเป็นดอนนี่ ปังจะแล้วก็ ปุ๊บไปแถวนี้แหละไก่นะ ตอนนี้ก็ยิงไก่ก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนเลย เสียดายไก่พูดง่ายนึง มันบิน ยิงแล้วก็ เสียดาย ตอนนี้ก็จะได้เลาะมือก่อน เลาะลงตามโห้ยนี่แหละทุกคนเลย ได้หายามมองเลาะมือ มาก็ยิงไก่ก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็ลงมาหอดแคมโห้ยนะ เพราะว่าแถวนี้เคยมานอนได้ มานอนกับในผาบราซิลแล้วกับพ่อบ้านดอง นอนอยู่นี่ โอ้บรรยากาศอยู่แถวนี้คักเลยทุกคนเลย เขตหลายแถวนี้นะ เขตมันตัวโอดเขตนั่นนะ ปีนี้ยังทันละมานอนทุกคนเลย ป่าก็คือชีลายอยู่ เดี๋ยวจะได้เลาะลงหลุมพุ่นแหละ เพราะว่ามองเราเจออยู่หลุม เจอวังหลุมนี่ แต่มันเป็นวังใหญ่ สงสัยคนหน้าดอนนะอยู่ดงนี่ ได้ยินเสียง จะกระเหาะจะใกล้ป่าเลยทุกคนเลยเป็นยิงนะ ตอนนี้ก็เลาะมาฮอดหน้าผาแล้วทุกคน อ๋อ ทางลง เฉพาะทางลงพี่น้องเอ้ย ลงผู้ไปผู้ ถือว่าลงนี้ก็ได้ อ๋อพอไก่ป่าก็ไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็เลาะมาทุกคน จักไปเลยกินเตยหอมนี่นะ กินยอดเลย เด็ดกินยอดยำกิน บางทีกับเม่นมีเม่นเม่นกับหนู หนูวายทุกคนเลย กินขี้เด็กกับ คนกินนี่นะนี่ ลักษณะแบบนี้เลยทุกคนเลย แค่ว่ากินเลย มานั่งกินอยู่นี่ โอ้ เตยหอมแต่นี่มดเลยยอดมันนะ นี่ อ๋อตัวมันกินนะทุกคน อ๋อตัว โอ้ ยำกินยอดมันแต่ละบอนนะ มดเลยเตยหอมนะมันกินยอด โจกังคอยกับยักษ์ทุกคนเลย เดี๋ยวจะเลาะมาก่อน เพราะว่าแถวนี้นะเป็นแต่มี มีเม่น มันเป็นถ้ำมันเป็นพลานหินแบบนี้ ตอนนี้ก็เลาะมาเคยฮอตบอลที่ใช้มองเมื่อวานนี้ทุกคน มองก็เชื่อคนละด่าง โอ้ มีหมูลงอยู่ได้นี่ แต่ว่าเก่าเลย ลืมมาเข้าทุกคนเฮ้ยเมื่อคืนนี้ โอ้ยหมู ตอนนี้ก็มาฮอดบอลที่ใช้มอง โอ้ จมเลยมองก็น่าจะถืออยู่ โอ้แถวนั้น แถวนั้นลิฟต์มาละทุกคนเลย เดี๋ยวเชลงไปกู้มองก่อนบัดนี้ อืมมองก็ได้ โอ้หมานอยู่ทุกคน แถวนั้นนะจมหมด น่าจะถือป่าอยู่แถวพุ่นนะ ถ้าว่าไปถือนี่มองอาจจะพูคือแถวนี้นะ สลายไหม มาแล้วทุกคนโอ้ โห เพียวทั้งหมด มองก็ได้ ลงไปกูมองว่าทุกคนเลย ว่ามันจะได้จักโตนะ อย่ามองกะ ได้เลยหนึ่งโต ป่าไปดิตึกหนึ่งทุกคนเลย อ่าตกเยอะทั้งหมดนี่ โอ้มานี่แหละทุกคน ตัวที่สอง โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ล่ามไม้ถือมาอีกแล้วโอ้ อะไรสี่ตัว สามตัว ตัวที่สี่ถือเลยทุกคนเลยโอ้โห อืม โอ้ตัวนั้นกระทือพูดนะ โอ้ มาแล้วทุกคน นี่ ตอนนี้ก็ฮือขึ้นมาแล้วทุกคนมองก็ยามแล้วแล้วนะ สรุปแล้วก็ได้ห้าโตนึงมองด่างนี้นะ มองในภาพชีเพิ่นจักเพิ่นสิหยาบหรือยังนะ เดี๋ยวเลาะมือก่อนทุกคนเลย ตอนนี้ก็ที่ได้เลาะมือก็ ในพานไปชิวเพื่อกันน่าจะฮื้อมองเลย เพราะว่าบีเห็นมองเพื่อนนะ ว่าปั่นเดเซอร์คนละด่างมองกันเลย ถือมาสองด่างทุกคนเลย ในพานไปชิวเพื่อเชิดตอนเลิกๆนี่แหละเมื่อวาน น่าจะฮื้อได้มองเพื่อนนะ กอดหมู่ตลอดได้ อ่าเตะ แต่ละมาเนาะเชิญน้ำเลิกเด้ <laughs> เต็กโต ชีโตนี่ แน่คอยลื้อตัวนึง เขาก็ได้ห้าโต โอ้ปลานี่นะปีงเนาะ จะโตคือหมดคน เอากับมันทีเดียว ตอนนี้กลับมาฮอดละ เดี๋ยวจะได้เอาปลาออกมาปลดทาหน้าดอนก็ทุกคนเลย ปลากะได้ห้าโตหรือในผาดไปชีพตัวหนึ่ง พี่เลิศเนาะกินเตยหอมมาเนาะ
หมู
แม่น
เออ
กินยอดกินยอดนะได้
เออมันทอดกินยอดมันหมูแล้วนะ
เออ จะเห็นหรอ
เออ
หลายเนาะมากินนะ
ปลาตัวใหญ่เนาะ
เดียวแล้ว
ทำดีว่า โอ้โซนทีมยิงมาจะนอนพี่ครับ
ปลา
คือมีห้อยตัวเทิงผู้
จักอยู่ถึง
คือมีห้อยตัวเทิงผู้ ละดินอยู่เชียวติดเลย เขาเชื่อลงเชื่อวังลึกกันได้จะคักขนาดเนาะ
เลิกเลย
ลึกๆน่าทำมันเลย
นี่ปลานะ
มา
ผู้ถึงผู้ปลาเคยเชื่อ
ป่านี่ หางลึกๆนี่เมาได้เนาะ
ตัวอะไรกิน กินมะอันนั้นนะ มะไปเลยบุ มาเข่งนะ หอยหมุนอยู่ทั้งหมูทั้งผ้า แค่กระซาบนะ ไปจักจะเข้าไปจอบแล้วคืน ว่ากินปลึกเท่าไรหมูหมูไม่ใหญ่ละหมูกัน ประมาณเสาะป่ายมั้ย เสาะป่ายชอบ
คือเห็นห้อยใหม่ๆอยู่พระนะ
อะไร
พระทางนั้นนะ
มาหมูแล้วขึ้นมาทางด่านตัวนี้นะ ด่านตุบควายเป็นหอย
ตะคูนว่าตะเก้าเสือมันเว้าคันเฮ็ดนั้นห้อยนั่นนั่น โทษทีมงานว่าเอาลูกปีนบ่
เห็นห้อยนะถือรถ
อืมเฮ็ดห้อยอยู่ด้านน่ะคือร้อน ได้มุงได้มันนั่นน่ะ
นี่เลย แล้วปะ
เออ
ดูตัวมันยิงนะ
มีน้ำเลยช้ำน้ำน้อยเดียวนึงเหรอเห็นมันลง
ไปเตย
ตุ่มเจ้าก็หัวก็กวากก็เลยละว่า
ถือมาอ๋อ
ก็ไป เห็นเลยตำปลากระเต่าปอกปอกปอกอยู่
ปลาแล้วปลากระเต่า
เห็นปลากระเต่าปลาซิว
ตอนนี้กะปลากะปิดเอาตะมองไปทีบร้อยทุกคน เฮ็ดกินได้เลยปีงบ่
เออ
ถ้าเขาหน้าดอนมากก่อนบ่
เท่านั้นดอนมากแล้ว
อืมถ้าเขาหน้าดอนเพิ่นมาก่อนยังเฮ็ดกินทุกคนเลย
ได้ก็เหาะ
สรุปแล้วก็ได้เก้าโตปลานะ นี่ก็เอาหน้าดอนแล้วก็มาฮอดละสิเด้อเจ้าผัดไม่ได้ไปเลย
ได้ซื้ออะไรแล้วขอครับ
กูไม่ได้กินเพราะมันนี่เชื่อ
โอ้ยของกินก็ยั่งอยู่นะ มากมากเลยว่าเพิ่น
มาปิ้งปลาก่อน ใช้ถ้ากินปิ้งก็เหาะน้ำหัวหน้าดอนก็สมัย
หมอมัน อะไรอยู่ เอามื้อนี้กะคนประมาณเห็ดกินคือเก่า
คอยและมานมันนี่
มานบ่ ปิ่งปลาจำแจวมื้อนี้ เอาไปดีกว่านะ
ถือมัน ถือมันจะอีตะดอนนี่กินเนาะ มีหมานั่น
หมดแท้ข่อยมานอยู่ ข่อยมานเผื่อได้เมื่อคืนประมาณสองโห
เฮ้ย
เชื่อเมื่อลำคลิปนะ
ส่งแล้วอันนี้กันมันนะมันมีลาไปเลย
เอาคือตับเกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวทาได้
เชื่อคกอีเชื่อคกได้
ทุกติดรถจักร
อยู่พ่อ คอกกะ
เพิ่มมักสแลนะบ่วาด
อืม
อีตาปะซี่เวลาเมื่อให้ไว้กินตัวเป็ดอยู่
มักมักเสาเหล่ได้บ้านหน้า
นะเรากินตัวเป็ดนะเราได้
มักมักสแลโลด
โอ้ย แต่ว่า
สแลบ้านนา
ก็อีเป็นคนแบบนั้นไปหามักมาลิมาล่อได้รู้ได้เมแล้ว เข้าใจ
ต้องบ่นี่ยังกินน่ะ
เข้าใจผิดแล้วโอ้ลี่
ก็บอกแล้วว่าเจ้าสู้เขาใจผิด
เยอะตีไก่อะ โอเคไหม ทำไมได้
นะ กอกน้ำไอ้หน้าบ่มีหยำบ่ได้เด้
เด้ก็กี่หินนั่นเอง
อืม อืม
ปิงปลากาเคยชุกละ ทางนี้พาเดวเย็นน้ำไว้หน้า
เมาแล้วแหละ
อืม
คืออะไร
เอา
อืม
มาได้กินกระเช้าได้กินปลาในฟาร์มาชีก็
กินแล้วแรกก็ได้ปีกหนึ่งก็ละอุกไปเลยนี่ ใช่ไหมพิตาไร
อืม ปิ้งปลาก็แซ่บน่าขอยบ่ยิงเอากระหอบมื้อนี้นะ
อืม ขี้หมูทอด
<laughs> ยิงตกลงมาแล้วหาบ่เห็นกระหอบ
ค่อยไปกินปลาดิเมา
เออ
ปลาตัวนี้ นั่นปลาตัวนี้เนาะปลาตัวนี้เนาะโอ้
อืม
บีจะกินสิก่อน บีเจอมะนาวเจอ
เจ้าเจ้า
บีเจอน้ำ ไม่เจอก้อยป่า
ไปมองว่ามันแดงก็มี
นี่
โอ้ลมแห้งอยู่เนาะพวกเรา
พอก็มาให้ป้าดกเลยกำลังสุก แต่มันอยากสูง มีผ่านผ่านครับพ่อมันนี่นะ
ถูกกับเผาไก่ ไปอู้ผู้อู้เตอไหมว่า ไก่ที่ยิงแล้วไก่นะ เฮาเก็บปีมาให้เอา
ขึ้นอยู่อย่างพวก
ลุกมานี่เนาะ แซ่บเนาะปลาเนาะยามนี้เนาะ มันดีคือว่า
มันล่ะ
ก็ขมเลยกี่ปลาเนี่ย อืม มันกินมะไหมบ่ป่าไม่บ่ คือกินไปนี่
เมาหลาย
ตอนนี้ก็หลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลยส่วนทีมงานกับพาเดนนอนอู้ได้ พักผ่อน
เอาถึงนอนเด่น
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณขอบใจพี่ทุกคน
กินนมนอน
ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเดี๋ยวคลิปหน้ามิโอหน้าพอได้ไหม